ไม่นะถ้าสมมติมึงได้ตัวนี้ของมึงจะเป็นอะไร
แกนไงแกนแสลม
เย้ แล้วของกูเป็นอะไรวะ ถ้วยที่สองใช่ปะ
ก็ซิงเกิล ดับเบิลไงดับเบิล
กูก็จะเป็นถ้วย
เหมือนของเพื่อนผมไงเหมือนของเพื่อนผมเมื่อกี้
ฮะ ไม่ของกูก็จะเป็นแบบถ้วยที่สองใช่ปะ
เออก็ double ไง
อ๋อ เออ
แข่งสองมันวะ
เน็ตปิงเนี่ย
ขอเช็คระยะหน่อย วิ่งเบาๆ
อ่า
ต่อสู้สักหน่อย
ไอ้มันไปดึงบัฟมา เออคิดว่าจบ
คนอยู่ไหนวะเฮ้ยเฮ้ยผมไม่ทำบูเลยนะเข้าเปล่า
จะเข้าเหรอ
ขอเช็คระยะหน่อย
ไปดิไปไปอยู่ไปอยู่
มาดีมาดี
รอจบ
แทงเขานี่นะคือท่าไม้ตายของข้า
โดนเขาน่าจะแย่งรอแย่งนกเขาอยู่
ขอได้ปะขอได้ปะ
เอาไปผมมาทำคุยอะไรเนี่ยโอ้เสียเวลาฟาร์มเปล่า
โอ้
เอิญเขาไปเป็นสร้อยพันคอ
โอ้ยไม่เอานกวะ
มึงไงกูมาทำไม
ข้าจะปาดเงินรางวัลให้เรียบ
ไอ้ยี่นี่ก็ดึงแต่บัฟคุยเอ้ย
เสียศักดิ์ศรี
มวยดูให้หน่อยมวยดูให้หน่อย ไปมาก่อนเลยมาก่อนเลย ไปมาก่อนเลย
รอที่จะอัดหน้าพวกเจ้า
ล้างไม่ทันวะ
ไปกลัวมันมาจบล่างอย่าไปกลัวมันเออ
โทษ
ไปไป
เฮ้ยมันจบล่างนี่หว่าเฮีย
เออจบล่าง
วิ่งเบาๆ
ขอเบาได้
โอ้ยเฮีย
แป้นโปช้าง
กูตาคิดไปได้
มามามันมันมาเนี่ย
อันนั้นไม่เกี่ยวเลยโอ้
ตายตายตายไอ้โทนตาย
เฮ้ยอยู่ใกล้กูไว้อยู่ใกล้กูไว้
เดี๋ยวก่อนรอรอรอ
เออ
มาเย็ดแม่นี่
เอ้ยกดผิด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 ไม่ได้เอาไม่ได้เอากดผิดกดผิดไม่ได้เอาตอนนี้ไม่เอาไม่
ลองชิมดู
ไม่มีพันเน็ตนะไม่มีพันเน็ต
ได้อยู่ได้อยู่
ขอเช็คระยะหน่อย
นี่ไง โอ้
เราไปโดนดึงเดี๋ยวเยี่ยอะไรดีอะ
มาบังไงมันลาดอ่ะ
ดีนะไม่ใช่ชัดดาว ไม่มีลำ
มันเปลี่ยนตีแล้วโดเรออนอ่ะเปลี่ยนตีแล้ว
ข้าจะฝากเงินรางวัลให้เรียบ
An enemy has been defeated.
ขอเช็คระยะหน่อย
แจ็คอยู่ล่าง
ตัวจริงมาแล้ว
เอ้ยตามพี่เซฟหน่อย
แทงเขานี่แหละ
เอ้ยมันห้ามันห้า
ตายของข้า
มันสี่
แจ็คมีอะไรแจ็ค
มันสี่ยังมันสี่ยัง
มันตีหมดแล้ว
ติดหมดแล้วติดหมดแล้วหมดทุกอย่างเลยทุกอย่างเลยนะ
เอ้ย
ติดหมดแล้วไอ้ดูดไปแล้วแกไง
You have defeated an enemy.
ลอยไปหน้า
Double kill.
แจ็คแข่งตัวก็ได้
An enemy has been defeated.
โอ้ย
You have been defeated.
เปล่า
ไอ้มันปอนจะเกิดอ่ะ
วิ่งเบาๆวอร์มร่างกายก่อนสู้สักหน่อย
ไปรับบน
ว่ามันต้องมี
ก่อน
บ้างแหละเนี่ย
ไปรับบนก่อน
ลองชิม
Your team has destroyed a tower.
ไปที่
หน่อย
ไม่อมไม่อ้อมละอ้อมละเอ้ยเอ้ย
Defeated. An enemy has been defeated.
โอ้ยโดนยกโดนยกช่วยด้วย
Double kill.
กูช่วยไอรีอยู่ครับกูช่วยไอรีอยู่ครับ
เย้ยเอาไปเดียวโจ๊กเกอร์วิกเกอร์วิกเกอร์ติดกำแพง
โอ้พอแล้วมั้ง
อ๋อ
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
เอากลางว่าบางครับปิดป้อมให้
ไปเลยไปเลย
นี่ดีครับ
โอ้ไปต้องปิดแล้วมั้งป้อมอ่ะ
Your team has destroyed a tower.
เก็บไปจนวินาทีสุดท้าย
ไปไปไปกลับกลับ
พวกเจ้าไม่ไหวแล้ว
โอ้มันยังไม่ใช้แข่งสักตัวเลยเราใช้หมดแล้ว
เรารีบไง
อย่างคุ้มค่าอย่างประหยัด
นี่ของเรามันจำเป็นแต่เราเลยต้องใช้
มันรอรอปิดไฟเนี่ย
ศึกนี้ข้าจะกวาดเงินรางวัลให้เรียบ
ดูเสียงมันทำ
ลองชิมดิดู
เดี๋ยวตัดเลือดให้ตัดเลือดอยู่ไหนวะ
โอ้ยโดนอีกแล้ว
ขอเช็คระยะ
Ally
โอ้
คนตีมัดบอกของ
ดึงหัวแม่ง
เฮ้ยยังแรงมาหากูดิ
มันตัวพลิกเกมด้วยว่ะ
โอ้เฮีย
อย่าลากมาที
ขอเช็ค
ตัวพลิก
หน่อย
โอ้เฮีย
Been defeated.
อืมลำสวยอยู่
โอ้ย โอ้โหแม่งฟิกมาหา
โดนตัวเดียว
กูท่านเห็นอย่างกูเครื่องหลอดเหรอ
Double kill.
เยอะอย่าอยู่เก๋
เอ้ย
เอ้ามึง
ล่างล่างเข้าล่าง
ช่วยบอลอดกูว่า
Been defeated.
ถ้าเบาๆถอย
พวกกูโดนจรวดแน่เลย
กูอยู่จะหลวดเราเมื่อถึงนี่
ไม่ไอ้โจ๊กฟิกโจ๊กฟิก
เออเย็นมันมันมั่วใช่ไหม
ท้าทาย
Your team has destroyed a tower. Tower.
เหลือแข่งลอริออนนะ
โอ้ไม่ได้ตังค์
โอ้กูสนที่ไหนกูยังไม่
<laughs>
แล้วมึงถูกกูเลยกูดี
ดาร์กนะดาร์กนะ จบเลยแล้วกัน
ได้ได้ได้ปะ
เจ้าไม่ไหวแล้ว
เออเอาเลย
ตีช้ากว่าเมื่อวาน น่าจะเร็วกว่ากู
เดี๋ยวน้อยก็ตัดอยู่นะ
นักสู้ในตัวข้า
อันนี้
พุ่งพลาดสุด
เฮ้ยเฮ้ยหลงนะหลงละ
ๆขอสักหน่อย
ไปจบเลยจบเลยไม่มีตัวละ
ชิมดิดู
ไม่มีตัว damage หลักละ
ว่า damage หลักไม่ได้แต่โตนะ ไปเลยไหมโอ้ยไปไหนล่ะนะโอ้ย เข้าเลยเนี่ยไม่ต้องสนแล้วมีทีมมีทีมเข้าเลย
เดี๋ยวแตก
มาเด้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 
ป้อมเซิร์ฟ
มาเด้
โอ้เกินไปเกินไป
มาเด้
ป้อมอยู่
มาเด้
Team has destroyed
เออเออ
a tower.
เออเอาเอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมดก่อนเอาให้หมดก่อนค่อยจบเอาให้หมดก่อนเอาให้หมดก่อนเออเออ
โอ้ยโอ้มันกด
เดียวนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวต่อย เออ
เออเออ เป็นแม่เออ
เออตอนนี้กูได้เล่นแล้วว่ะ
ศึกนี้ข้าจะกวาดเงินรางวัลให้เรียบ
เออได้ถวยแล้วกู
โอ้
นี่ทีมเซนเซเมื่อกี้น่ะ
แกจะแหลมแล้วว่ะเฮ้ย
เอ้ย
ต่อเรื่อย
ของพวกนี้เลย ตายง่ายของพวกนี้เลย
เอ๊ะเฮ้ยสวยว่ะแต่แต่แหลมสวยอยู่ ฟังแคทครับฟังแคท
แกนสแลม เท่ป่ะ